สวัสดีครับ ผมชื่อเปา ชีวิตผมไม่เคยจะเหงาหรอกครับ เพราะผมมีเจ้านี่ครับ ผมใช้มันทำทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะดู YouTube เล่น TikTok ตามวิถีของดาว TikTok อะครับ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย แบ็ค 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 แบ็คทำไมอ่ะ
โอ้ ดี ล้ำหน้า ล้ำหน้า
ล้ำหน้า โอ้ แม่
โอ้ เราไปขี่จักรยานเล่นดีกว่าไหม ไป ไป
ต้น ต้น เอ็งจะไปไหน
เขาว่าเขาจะเข้าไปในโรงเรียนไปดูแปลงผักสักหน่อย
เออ เออ โชคดี โชคดี เฮ้ย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า
จัดไป
ต้น ต้น เสร็จยัง
ยังเลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่ะ เอาน้ำมาให้
ขอบใจ
กินดิ
เรายังไม่หิว
กินสิ มันเหนื่อย
ก็ได้
เอาแล้วกลับก่อนนะ
โอ้ย ปวดฉี่ว่ะ
สำเร็จแล้ว ไปเลย เฮ้ย ต้นจะไปไหน หยุดก่อน
อะไร
มันมีอะไรให้ดู
ไหน เฮ้ย เอามาจากไหน
ไม่ให้ ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้หลุด เอ็งเอาตังค์มา 100 บาท
เราไม่มีตังค์
ก็ไปขอแม่เอ็งสิ เราให้โอกาสเอ็งแค่ภายในเย็นนี้ ถ้าไม่ได้ คลิปนี้หลุด ไอ้เพื่อน
ไป
ต้นต้นต้นเป็นไร
เขาโดนไอ้ปานกับไอ้เปาหลอกถ่ายคลิป แล้วมันก็จะขู่เอาเงินเขาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้
จริงเหรอ
จริง ขึ้นมา
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยมันนี่ดิ
เฮ้ย มีเรื่องวะ
เอ็งจะเอาคลิปไอ้ต้นไปลงไปโพสต์เหรอวะ
เออทำไมวะ
เอ็งรู้จักกฎหมาย PDPA กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เราจะแจ้งตำรวจจับเอ็งติดคุกหัวโตแน่นอน
ไม่มีจริงเหรอวะ
เฮ้ย มันมีจริงว่ะ
ถ้าเอ็งไม่ลบคลิป เราจะแจ้งตำรวจจับนาย เอาโทรศัพท์มานี่เดี๋ยวเราลบเอง เอาไป อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ
เพราะเองแหละจะไปแล้วเพราะเองแหละเพราะเองแหละ
ต้นขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้
ต้นเราขอโทษนะ
แล้วขอโทษด้วย
ไม่เป็นไร ทีหลังจะทำอีก
ต้นไปเต้น TikTok กัน
ปะ
เพราะความคิดน้อยของผมแท้ๆ เกือบทำให้ผมต้องซวย และที่สำคัญผมเกือบจะสร้างตราบาปให้กับต้น นี่คงเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผม ต่อไปผมต้องใช้สติและระมัดระวังในการใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นครับ